สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอพระผงดวงเศรษฐี รุ่นรวยหมุนดวง <coughs> ของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะฮะ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่3นะเรื่องรุ่นรวยหมุนดวงนะ สร้างเมื่อปี2561จัดสร้างโดยวัดหนองหล่มนะฮะต้นตำรับ พระ ดวงเศรษฐีครับ รู้สึกว่าจะมีการปลุกเสก2วาระวาระแรกนะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ลุน ธรรมทโล กับสรรพวิชา12ตำนานตำนานกล่อมโบราณของนาดูน ทางภาคอีสานนะครับ ก็รุ่นนี้จัดสร้างมีจำนวนการจัดสร้างจำนวน 200,000 องค์นะฮะ รุ่นนี้ก็จะผสมผงมวลสาร พระดวงเศรษฐีรุ่น1ด้วยฮะแล้วก็รุ่น2เอามา บดผสมแล้วก็สร้างผงต่างๆมา พิธีเสกยิ่งใหญ่ฮะ เสกที่ <coughs> วัดหนองหล่มนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่3 มิถุนายน 2561นะ การสร้างถึง 200,000 องค์นะแล้วก็มีสร้าง เนื้ออื่นอีก รวมในพิธีที่นำไปปลุกเสกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในการนี้ก็มีเกจิอาจารย์ สาย หลวงปู่หมุนเนี่ยมาช่วยกันเสก มีหลวงพ่อทองดำสุวโจนะฮะศิษย์หลวงปู่หมุนแล้วก็ หลวงพ่ออุดมทรัพย์ ก็มีเกจิอาจารย์ทางภาคใต้ก็มี2องค์นะฮะที่นิมนต์มาก็มีหลวงพ่อนวลวัดแจ้งจังหวัดตรังแล้วก็หลวงพ่อประสูติวัดในเตานะฮะจังหวัดตรัง หลวงตาขวัญวัดป่าหนองหล่มพระอาจารย์ดมทรัพย์ เกจิมากมายให้ดูข้างหน้านะครับมีฝังตะกรุดด้วยอันนี้ ก็เขียนว่าอุอากสะตามตำรับนะฮะ ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณอันนี้ก็มีรอยแตกในรอยบินนะ ก็ ไม่ทราบการ มีเก๊หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะเก๊นะเพราะว่าสร้างเยอะมาก 200,000 องค์ น่าเก็บนะน่าสะสม เขาบอกว่ารุ่น3นี้ก็ดีนะใช้พุทธคุณ ถ้าคนที่ไม่ได้เก็บสะสมเพื่อจำหน่ายนะ ต้องการพุทธคุณ รุ่นนี้ก็ลองแขวนดูนะฮะ ข้างหลังก็เป็นตามลำดับถ้ารุ่นนี้ก็จะมีเนี่ยอุณาโลมตัวนี้ เป็นยันคมชัดนะฮะ ดวงเศรษฐีมหาลาภนะ เพราะว่ารุ่นหนึ่งของหลวงปู่หมุนก็ มีการทำ เก๊ระบาดมากเลยครับ แล้วก็เนื้อหามวลสารก็ใกล้เคียงนะ ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างกันที่ไหนยังไง แต่ว่า นี่ก็เป็นทางเลือก รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรวยหมุนดวงเป็นรุ่นที่3นะ ออกวัดบ้านจานนะฮะ ปี2561ถือว่ามาแนะนำให้ดูกันนะก็ศึกษาสะสมนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ศรัทธาหลวงปู่หมุนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ